ร่วมคุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับช่วงหลังจาก5โมงเย็นโดยประมาณในแต่ละวันที่เราคิดว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกับประเด็นที่น่าพูดคุยกันในคุยกับบัญชากับเพจ Facebook Mr. Ban นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับเข้ามาแล้วเจอกันแล้วไม่ลืมเด็ดขาดนิ้วอย่านิ่งนะฮะกดไลค์ Follow แล้วก็แชร์ 3 อย่างกันเลยนะครับเพื่อให้เพจของ Mr. Ban เนี่ยเราเชื่อมต่อกันออกไปเยอะๆครับข่าวสารประเด็นที่น่าสนใจของในแต่ละวันหรือว่าแต่ละสัปดาห์ที่เราคิดว่ามันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคนเราไม่ว่าจะอยู่ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเราจะนำมาคุยกันอยู่เสมอนะครับท่านผู้ชมพอได้ข่าวกันบ้างไหมฮะสำหรับหลายคนที่อาศัยอยู่ตรงบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตกับทางด้านถนนพหลโยธินฝั่งสวนจตุจักรซึ่งตัวนั้นเป็น5แยกลาดพร้าวถูกไหมฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยทางฝั่งของสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหมอชิตเก่าโอ้โหย้อนหลังกลับไปประมาณ2ทศวรรษ20 กว่าปีเนี่ยแถวนั้นเนี่ยนะครับเป็นที่จอดรถบขส.หมดเลยครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะฮะก็ถูกย้ายมาสร้างเป็นหมอชิตใหม่และพอเป็นหมอชิตใหม่ก็มีโครงการที่เกิดขึ้นใหญ่โตอย่างเช่น สิ่งที่เรียกกันว่าแกรนด์บางซื่อสเตชันหรือเป็นสถานีกลางบางซื่อซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีแดงกำลังจะเปิดให้บริการภายในพฤศจิกายนปี 64 ประมาณมีนาคมจะทดลองให้คนไทยได้นั่งเล่นกันประมาณ3เดือนเต็มๆกับเส้นสายสีแดงครับวันนี้ที่ผมพูดถึงตรงนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะ จะมีแนวคิดในการเอาอีกแล้วโยกหมอชิตใหม่มาอยู่หมอชิตเก่าครับทีนี้ไอ้ตรงที่เป็นหมอชิตใหม่ปัจจุบันที่ท่านผู้ชมถ้าเคยไปกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นนั่นแหละฮะ terminal ใหญ่เลยของรถบขสนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้การตัดระบบขนส่งมวลชนก็ดีทางยกระดับก็ดีนะทางด่วนศรีรัชไปเชื่อมตรงนั้นก็ดีสถานีรถไฟกลางบางซื่อที่จะเปิดก็ดีเนี่ยนะครับกำลังพร้อมเบ็ดเสร็จหมดเลยครับแนวคิดที่จะย้ายมาถึงตรงหมอชิตเก่าก็กลายเป็นเรื่องที่หลายคนเถียงกันเยอะเลยนะฮะชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ตรงหลังซอยพหลโยธิน 18 หรือซอย 3 ซึ่งใกล้ๆกับช่อง 7 นี่นะครับเขาก็ต่อต้านไม่เห็นด้วยเลยนะครับถ้าใครเคยเข้าไปโดยเฉพาะคนที่ไปต่อทะเบียนรถหรือเสียภาษีกับกรมการขนส่งทางบกสำนักงานใหญ่ตรงนั้นจะทราบกันดีเลยนะครับ ถนนก็2เลนแคบๆทุกวันนี้ก็คอนโดมิเนียมตึกสูงขึ้นละฟ้าไปหมดเลือกทั้งสองทางเข้าจากวิภาวดีรังสิตก็ได้เข้าจากพหลโยธิน 18 ก็ได้นะครับหรือเข้าจากพหลโยธินทางซอย 5 ต้นของต้นสถานีหมอชิตตรงนี้ก็ได้นะครับ เหตุผลที่วันนี้อยากคุยกันก็เพราะว่า 63 ไร่นะครับ63 ไร่กับหมอชิตเดิมเนี่ยนะฮะถ้าจะย้ายจากใหม่มาหมอชิตเดิมเนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินตรงนี้ถึง 26,000 กว่าล้านบาท 26,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับเขาจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นคอมเพล็กซ์สารพัดสเพขึ้นมาแล้วก็มีส่วนที่เป็นบขส.อยู่ 120,000 ตารางเมตรผมว่านาทีนี้น่าคุยนะฮะแล้วก็น่าที่จะพูดคุยกับทางด้านของฝั่งของนักวิชาการฝั่งของนักวิชาการกันก่อนดีกว่านะครับว่าเรื่องราวที่จะมีการย้าย ตรงนี้เนี่ยทั้งในแง่ มูลค่าการตอบแทนทางเศรษฐกิจสังคมการจราจรชุมชนและระบบขนส่งมวลชนที่มันจะกลายเป็นความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับหมอชิตเก่ากับหมอชิตใหม่เนี่ยย้ายหรือไม่ย้ายอยู่ที่เดิมต่างคนต่างพัฒนาอันไหนจะดีกว่ากันนะครับเรื่องนี้เราจะได้พูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.ประพัทธ์พงษ์อุปลานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยนวัตกรรมเมืองอัจฉริยะจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับอาจารย์ประพัทธ์พงษ์นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินชัดเจนครับอาจารย์ประพัทธ์พงษ์ครับอาจารย์เคยไปตรงหมอชิตเก่าบ้างไหมฮะ
ครับผม ครับ ครับ <laughs> เคยไปครับเคยไปครับตั้งแต่เคยใช้ตั้งแต่แรกๆเลยครับ
เลย ตั้งแต่เมื่อ 22ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่หมอชิตเก้า ใช่ครับใช่ครับ
ครับฮะและอาจารย์ก็ต้องเคยผ่านหมอชิตใหม่ด้วยถูกไหมครับนะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับได้มีโอกาสใช้ทั้งสองที่
วันนี้ถ้า โอ้มีโอกาสใช้ทั้งสองที่เลยนะฮะวันนี้ถ้าถาม
ครับผม
โดยสายตาที่อาจารย์มองเปรียบเทียบครั้งที่เคยใช้หมอชิตเก่ากับใช้หมอชิตใหม่เนี่ยนะฮะเอาสายตาความรู้สึกกันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะลงดีเทลกันเนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะย้ายไหมครับ
ครับ ในมุมผมเนี่ยคือเวลาเทียบว่าจะย้ายไม่ย้ายเนี่ยอาจจะดูที่ขนาดพื้นที่ครับขนาดพื้นที่ที่มัน ผมคิดว่าหมอชิต2เนี่ยมันมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่าสามารถทำอะไรได้มากกว่านะครับแล้วก็
อืม
การเข้าออกเนี่ยมันอาจจะสะดวกกว่านะครับคือหมอชิตใหม่หรือหมอชิต2เราเนี่ยแต่หมอชิตเก่าเนี่ยคือตอนนี้มันมีสิ่งปลูกสร้างหรือมีรถไฟฟ้า
อืม
BTS ที่ไปขวางทางอยู่นะครับแล้วก็พื้นที่มันเป็นพื้นที่แบบแคบไปแล้วนะครับถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยนะครับแล้วมันอาจจะเกิด
อืม อืม
ผลกระทบบางอย่างนะครับคือจราจรช่วงพื้นที่ตรงนั้นนะครับถ้ามองด้วยสายตาเนี่ย
อืม ครับ
มันมีทั้ง สถานที่ราชการ
อืม
ครับแล้วก็สถาบันการบินพลเรือนแล้วก็ขบการขนส่งทางบกเนี่ย
อืม
มันอาจจะทำให้พื้นที่มันติดขัด ได้พอสมควรครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นโดยสถานที่ตั้งตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากกับเมื่อสมัยก่อนที่จะย้ายหมอชิตถูกไหมครับนะฮะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ฮะ ครับนอกจากนี้แล้วเรื่องเส้นทางจราจรที่อาจารย์บอกเพราะว่าดีไม่ดีอาจารย์ก็ต้องเคยไปต่อป้ายทะเบียนรถยนต์กรมการขนส่งทางบกถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ติดกันแบบตังเมเลยถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับใช่ไอ้เส้นตรงนั้นอาจจะติดแล้วก็ตัวที่มันจะวนออกอะครับจะคือเราต้องคิดต่อไปว่าถ้าสมมุติว่าเราจะมีหมอชิตไปอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับ
อ๋อ ฮะ ครับ อืม อืม
จังหวะที่รถจะยูเทิร์นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับมันอาจจะทำให้
อืม
เพราะตัวขนาดของรถเมล์ของเราหรือรถบัสของเราเนี่ยมันขนาดใหญ่กว่าปกตินะฮะจังหวะที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกเนี่ยมันจะมีวงเลี้ยวของมันนะฮะซึ่งอาจจะทำให้จราจรติดขัดได้พอสมควร
อืม ใช่ อ่าฮะ ครับฮะหรือแม้แต่ทั้งสองจุดตอนนี้ที่เราคุยกันฮะอาจารย์ฮะก็คือ
ครับ
พอคนมาถึงปลายทางที่หมอชิตของแต่ละฝ่ายก็จะต้องใช้ระบบขนส่งมวลชนแบบรองรับต่อเชื่อมด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดูจากสองจุดแล้วอาจารย์คิดว่าอันไหนได้เปรียบดีกว่าหรือตอบโจทย์เรื่องของการเชื่อมต่อกันได้ดีกว่า
ครับ คือถ้ามองเนี่ย ถ้ามองณปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามีหมอชิตเก่าเนี่ยมันเชื่อมกับ BTS ได้โดยตรงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามองถึงการขยายตัวในอนาคตเนี่ยครับการขยายตัวเนื่องจากต่อไปเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พหลโยธิน
อ๋อ ฮะ อืม
นะฮะถ้าพหลโยธินเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้กับหมอชิต2มากกว่านะฮะการเชื่อมต่อในพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยในมุมผมเนี่ยการขยับขยายเนี่ยครับการรองรับในอนาคตเนี่ยจริงแล้วเนี่ยหมอชิต2น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าหมอชิต1นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตัวพื้นที่ของเขาเองเนี่ยมันก็ยังไม่เชื่อมต่อโดยสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ ฮะ อ่าฮะ อืม
คือเราอาจจะได้ใช้แค่BTS นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อการเดินทางที่เป็นอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นรถไฟชานเมืองหรืออะไรต่างๆที่จะเชื่อมกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจากกายภาพที่บอกนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ความจุนะความสามารถในการรองรับผู้โดยสารและก็ระบบเชื่อมต่อเนี่ยผมยังคิดว่า
ฮะ
หมอชิต2ยังได้เปรียบ
อ่า
รวมกระทั่งความสะดวกนะครับในการเข้าถึงระยะเวลากับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับหรือที่จอดรถ
อืม อืม
การเข้าออกเนี่ยผมคิดว่าไอ้สิ่งนี้ต้องเอามาพิจารณานะครับ
ครับ อืมฮะทีนี้พอมาถึงประเด็นอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่เกิดการย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับชุมชนบ้านเรือนที่อาศัยทั้งเก่าและใหม่ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
อันนี้มันจะมีผลชัดเจนกับหมอชิตเก่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยกันหมดเลยถูกไหมครับ
ครับผมครับ
ฮะ
มันคือตอนนี้เนื่องจาก ด้วยความที่ไม่ชัดเจนเชิงนโยบายเนี่ย
อ่า
ตอนแรกเนี่ยเรามีหมอชิตหนึ่ง
อืมฮึ
นะฮะแล้วเราย้ายไปหมอชิตสองเนี่ยทีนี้เราก็เปิดให้ชุมชนต่างๆได้เกิดขึ้นรอบๆมีคอนโดอะไรต่างๆขึ้นรอบๆหมอชิตเก่า
ใช่ครับ
นะฮะแต่หมอชิตสองเองเนี่ยไม่มีอะไรแล้ววันหนึ่งเราบอกว่าเราจะย้ายกลับมา
อ่า อืม
ไอ้ผลกระทบจากจราจรเอ่ยมลพิษเอ่ยเสียงเอ่ยเนี่ย
อ่า
มันเริ่มจะกระทบโดยตรงกับประชาชนเพราะฉะนั้น
อืม
แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับซ
อืม
ึ่ งต้องวางแผนเนี่ยเราไม่ได้วางแผนรองรับไว้เนี่ยด้วยความไม่ชัดเจนบางอย่างเนี่ยนะครับอนาคตที่เราไม่ได้วางสอดคล้องกันเนี่ยผมคิดว่าไอ้ผลกระทบเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าเมื่อเทียบกับหมอชิตสองซึ่งตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่พอสมควรแล้วก็ยังไม่มีชุมชนอาศัยอยู่เท่าไหร่หรือถ้ามองง่ายๆคือพื้นที่ที่ชิดกันเนี่ยก็เป็นสถานที่ราชการคือพหลโยธินเองก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้โซนฝั่งนู้นเนี่ยมันก็จะเป็น
อ่าฮะ อืม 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 อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบขนส่งมวลชนมีระบบรางอะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันน่าจะสอดคล้องกันมากกว่านะครับ
อืมครับฮะ
ครับผม
อีกเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดเขาจะย้ายไปพอย้ายไปปั๊บไอ้เจ้าหมอชิตสองเนี่ยมันก็จะโล่งจะถูกพัฒนาไปในเชิงพาณิชย์ทางด้านของ การร้านค้า department store mixed use อะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเรามองในประเด็นที่ย้ายไปแล้วเขาเอามาใช้ประโยชน์ในทาง
ครับ
mixed use real estate เนี่ยอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
คือจริงๆไอ้พื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยในมุมผมเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยเยอะมากนะครับในพหลโยธินเนี่ยจริงมันสามารถพัฒนาบางจุดก็ได้คือมันขึ้นทางสูงได้คือจริงๆแล้วเราเปิดโอกาสให้พัฒนาแบบเต็มที่เลยนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับ
ซึ่ง มันไม่จำเป็นต้องเอาระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยที่พื้นที่มันมีจำกัดเนี่ยแล้วขยายไม่ได้เนี่ย
อ่า
ทิ้งไปเนี่ยผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับเคยให้คอมเมนต์ตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยด้วยความเป็นพื้นที่
อ่าฮะ
เชิงพาณิชย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนพหลโยธินเนี่ยเราก็ใส่พื้นที่ไปเยอะพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
เยอะพอสมควร ที่ มันน่าจะรองรับได้แล้วแหละนะครับไม่จำเป็นจะต้องลดพื้นที่ที่เป็นบขส.ของเราไปขนาดนั้นนะฮะแล้วพอย้ายมาหมอชิตเก่าเนี่ยนะครับผมคิดว่าหมอชิตเก่าพื้นที่สเปซมันน้อยอยู่แล้ว
อ่า อืม ครับ อือฮึ
นะครับแล้วมันใช้พื้นที่เชิงพาณิชย์ที่เยอะมากขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเรายิ่งไม่มีพื้นที่ที่จะใช้รองรับระบบขนส่งสาธารณะ
อือฮึ
ผมว่ามันจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตซึ่ง
อืม
แม้กระทั่งหมอชิตสองเองเนี่ยคิดว่ามันจะรองรับได้ไหมผมคิดว่าในอนาคตเองเนี่ยถ้ามองถึงประชากรพูดถึงการเจริญเติบโตเนี่ยบางทีหมอชิตสองเองเนี่ยอาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับ
นะ อ๋อ ครับฮะงั้นอาจารย์ก็มองว่าในกรณีที่เขาจะเอาพื้นที่เนี่ยไปทำเกี่ยวกับให้ผลตอบแทนทางธุรกิจในแง่ของ real estate แบบ mixed use เนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์กับการย้ายกลับไปกลับมาตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ผมคิดว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่คือคนที่จะอยู่อาศัยเองเนี่ยก็
อ่าฮะ อืม
อาจจะเป็นฟังก์ชันรองนะครับคือคนจะอยู่ใกล้
ครับ
ใกล้รถไฟฟ้าเลยแบบโดยตรงชิดๆเลยเนี่ยซึ่งมีมลพิษประกอบด้วยนะผมว่ามันห่างไปอีกสักนิดนึงอ่ะมันน่าจะดีกว่าในมุมของเราสมมติเราเป็นคนอยู่อาศัยเลยเนี่ยแต่ถ้าเป็น
อืมฮึ อืม
mixed use แบบ business มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น30ชั้น40ชั้นอะไรอย่างเงี้ยในมุมผมนะครับคือมันขาย
ฮะ อ่า อ่าฮะ อ่า
5ชั้น6ชั้นเนี้ยจริงๆมันเพียงพอสมควรแล้ว
ครับ
นะครับแล้วยิ่งระยะของมันเนี้ยมันไกลเกินไปเนี่ยนะครับที่
อืม
และถ้าดูบริเวณรอบๆเองเนี่ยมันก็มีห้างสรรพสินค้าต่างๆเต็มไปหมดนะครับพอสมควรแล้ว
ครับ อืม
นะครับคิดว่ามันพอสมควรแล้วนะฮะเราควรพัฒนาเป็นอย่างอื่นมาประกอบนะฮะซึ่งจริงมิกมันใกล้เคียงกันแล้วล่ะนะครับ
ฮะ อืมฮึ อ่า ครับทีนี้อาจารย์คิดดูนะฮะเพราะอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะครับเวลาเราใช้บริการมาลงที่หมอชิต2ถูกไหมฮะมันก็ต้องมีเกี่ยวข้องของระบบ
ครับผม
ขนส่งรองที่เรียกว่า feeder เพื่อที่จะนำประชาชนเนี่ยเข้าไปสู่ระบบขนส่งขนาดใหญ่เป็นหลักๆนะครับถ้าเรานึกภาพว่าตอนนี้นะสถานีกลางบางซื่อก็จะเปิดถ้าไม่ผิดถ้าไม่เจออุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่พฤศจิกายน64ได้ใช้นะครับ
ครับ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  ครับผม ครับผมครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามาดูว่าเกิดย้ายมาหมอชิตเก่าเมื่อกี้ที่เราคุยมาทั้งหมดพอเห็นภาพแล้วว่าเส้นทางก็แคบอะไรก็แคบถึงขั้นจะต้องมีการเวนคืนและสร้างทางเชื่อมออกไปหาทั้งโทเวทั้งพหลโยธินทั้งอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับครับครับผม ครับ
อาจารย์คิดว่าคุ้มค่ากันไหมครับ
ครับ ผมมองสองตัวตัวแรกก็คือว่า
นะ
คนที่มาเชื่อมต่อเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันคือมันจะเดินไกลมากครับ
อืม อ่า
เกินไกลจากระบบหลักซึ่งเราจะใช้ walkway sky cycle sky walk อะไรต่างๆเนี่ยแต่มันเดินไกลจากศูนย์กลางมากๆนะครับการขนย้ายพวก
อืม ครับ
ปกติหมอชิตเนี่ยมันก็จะมีสัมภาระต่างๆเนี่ย
ใช่
การขนย้ายเนี่ยมัน จะเหนื่อยสำหรับผู้เดินทางนะครับ
ถูกอืม
ผมว่าไอ้เนี่ยจะมีปัญหาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ตัวของรถที่จะเข้าออกเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างจะ มีปัญหาเหมือนกันนะครับว่ามันจะใช้ยังไงแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเวลาที่คนเข้าออกจะต้องมีที่จอดรถบางทีมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มาใช้บริการนะครับที่จอดรถ
อืม ครับ อืมอืม
ครับคือมาส่งที่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับพวกนี้มันจะเต็มไปด้วยปัญหาพอสมควร
อืมอืม
ครับ คือถ้าเรามองรวมๆเนี่ยผมยังคิดว่าไอ้ที่มีอยู่สมมติหมอชิต2เนี่ยก็ต้องพยายามดีไซน์หน่อยที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับระบบหลักนะฮะซึ่งอาจจะใกล้เคียงความเป็นจริงแล้วก็จะไม่เหนื่อยมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ปรับมาหมอชิต1แล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่เส้นทางด่วนที่ต้องปรับใหม่
อืม อ่าฮะ อืม
นะครับเส้นทาง ระบบรองต่างๆสมมุติเราจะมีรถตู้มาเชื่อมต่อที่จะเข้าในเมืองเนี่ย ก็ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ผมคิดว่าไม่ง่ายเท่าไหร่แล้วเนื่องจากพื้นที่ที่มันเป็นแคบๆอะครับ
อืม อ่าฮะ
มันค่อนข้างจำกัดคือถ้าเรามองง่ายๆมัน ความกว้างมันไม่น่าจะถึง
ครับ
80 เมตรด้วยซ้ำนะครับคือถ้ามองแบบพื้นที่แบบคร่าวๆนะครับคือมันเทียบเท่ากับถนน
อืม อ่าฮะ
เส้น
อืม
เส้นพหลโยธินแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับมันก็แคบๆนิดเดียวเองครับมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยแค่รถจอดแช่เนี่ยเราก็แทบจะ
อืม อื ม ครับ
เรียกว่าติดละเส้นลาดพร้าวตรงนั้น
อ่าฮะ อ๋อฮะฮะทั้งนั้นอาจารย์คิดว่าทำไมเราไม่สร้างระบบเชื่อมต่อกับระบบขนส่งรองตรงหมอชิต2ณปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่สั้นกระชับเร็วกว่าถูกไหมฮะ
นะครับ ครับ ใช่ ครับครับผมครับใช่ครับในมุมผมนี้ผมเห็นด้วยกับอย่างนี้นะครับคือใช้ระบบรองที่จะเชื่อมมากับหมอชิต2ครับเนื่องจากพฤติกรรมแล้วก็
อืม อ๋อ อ่าฮะ ครับ
จากหมอชิต2เองเนี่ยจริงๆมันเข้าออกด้วยทางด่วนเนี่ยมันง่ายละนะฮะหรือมันมีทางที่จะออกเชื่อมโยงไปจริงๆจริงๆแล้วหลักการในการออกแบบเรื่องของจราจรนี่คือเอาสายเอาเส้นนะครับดึงโยงมันออกไปจากพื้นที่จราจรให้ที่แน่นๆนะ
อืม อืม อืมฮึ
ให้ง่ายที่สุดแค่นั้นเองคือรีบเอาออกไปอย่าเอามากระจุกกันนะครับ
อืม อืมอืมฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ปัญหาที่รถติดคือเราอยู่ดีเอามารวมกันตรงกระจุกที่ไม่จำเป็นคือกิจกรรมที่ไม่จำเป็นแล้วเอามากระจุกอยู่รวมกันเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เราจะมีทั้ง โอ้ผมคิดว่า คือถ้าอยู่หมอชิตหนึ่งเนี่ย
อืม
จะเห็นภาพความวุ่นวายพอสมควรนะครับ
อื
<laughs> กิจกรรมที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับ
ม อ่า
สมมุติว่าจะอยู่หมอชิตหนึ่งนะครับมันก็ต้องย้ายสถานที่อื่นๆออกไป
ครับ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะ ไม่ติดแต่ว่าการย้ายหน่วยงานราชการหรือย้ายประชาชนออกไปจากพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณค่าใช้จ่ายใช้การเวนคืนซึ่งผลกระทบกับประชาชนเองเนี่ยพี่น้องประชาชนเองอาจจะมีปัญหาระยะยาวที่ทำให้โครงการไม่สำเร็จได้ง่ายด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ผมมองถึงว่าถ้าจะขยายตัวในอนาคตเองเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยถ้าย้ายไปหมอชิตหนึ่งมันอาจจะพอภายในระยะเวลาสัก5
อืม ครับ อ่า อื ม อ่า อ่า
ปี
ครับ
แต่ถ้า10 ปีเนี่ย เราจำเป็นจะต้องขยายเราจะทำยังไงต่อ
อืมฮึอ่า
ครับเช่นเอกมัยเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเต็มเห็นภาพชัดเจนเลย
อ่าใช่อืม ครับ
คือคนก็เลิกใช้กลายเป็น มันยากลำบากคนก็จะขับรถอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาที่เราตั้งใจจะทำให้
อืม อืมฮึ
ประชาชนใช้ขนส่งมวลชนแต่ว่าพอมันยากลำบากเข้าถึงยากนะเดินทางไม่เชื่อมเลยงบประมาณก็แพงระยะเวลาในการพัฒนาก็นานผลกระทบก็เยอะ
อืม อืม อืมฮึ
นะครับ มันเลยทำให้ไม่ใช้ดีกว่าฉันใช้รถยนต์ขับง่ายกว่า
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลา
อืม
นะครับ
ฮะ
ไม่ต้องวนหาที่จอด นะครับ
อืมฮะครับเอ้ยอาจารย์ครับถามในแง่ของหลักเศรษฐศาสตร์หรือว่าแนวความคุ้มค่าของการลงทุนทั้งที่ขณะนี้กำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็โรคระบาดโควิดกันอยู่เนี่ย เหมาะสมไหมครับกับโครงการนี้ครับ
ครับผม ผมก็คิดว่าในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเขาอาจจะ forecast ไปยาวๆนิดนึงนะครับคือเราชอบมองโลกในแง่ดี
อ่า อ่า
นะครับ
<laughs>
แต่สภาวะปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่ง การเดินทางเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับ
ใช่ ถูกอืม
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะเริ่ม ผมคิดว่า มันมีเรื่องของการค้าขายระบบใหม่เกิดขึ้นนะครับเรียกว่า
ใช่อืม
เป็นออนไลน์มากขึ้นคนก็เริ่มตัดสินใจแบบใหม่คนเดินทางน้อยลงตัดสินใจง่ายขึ้นไม่เดินเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยคือเราเริ่มใช้ชีวิตแบบใช้ดิจิตอลมากขึ้น
อืมอ่า ครับ อ่าฮะ ถูกครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางที่ไม่จำเป็นนะฮะแล้วอนาคตเองเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีระบบใหม่ขึ้นมานะฮะที่เราไม่รู้อีก5ปีมันอาจจะเป็นระบบรถไฟฟ้า
อืม อ่า อืม
หรือขับเคลื่อนที่ไร้คนขับ
อ่า
นะครับ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับเราก็
อืม
ควรมีพื้นที่ที่รองรับในมุมผมเองเนี่ยนะครับคือถ้าคิดวางแผนแล้วเนี่ยก็ควรที่จะวางแผนในอนาคตเพราะจริงๆแล้วพหลโยธินสำหรับเรานี่ก็เป็นคิดว่าเป็นศูนย์กลางของเอเชียได้ในระดับหนึ่งเลย
อืมอืม อ่าอืม
ทีเดียว Southeast Asia เลยแต่ว่า
ฮะ
มันจะ smart หรือไม่ smart เนี่ยมันต้องวางในอนาคตแต่ถ้าเรามองฟังก์ชันณปัจจุบันเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ
อืมฮึครับอาจารย์นะคือทุกวันเนี้ยถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อเอาง่ายๆ22 ปีที่หมอชิตเดิมเคยอยู่เนี่ยนะครับความเป็นเมืองกับการขยายของเมืองมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากถูกไหมฮะ
โอ้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังเอาแนวคิดว่าอ่ะจะย้ายหรือไม่ย้ายก็กลับไปที่โครงการเดิมที่เคยไปหาที่ทางแถวรังสิตอันนี้อาจารย์คิดยังไงครับฮะ
ครับผมครับ ผมคิดว่าในมุมผมเองเนี่ยเมื่อมันมี feature ที่เราวางไปแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในมุมผมเองเนี่ยมันมีแนวคิดหนึ่งเขาเรียกเหมือน
อืม
Park and Ride
อ่า
Park and Ride ก็คือว่าจอดรถไปข้างนอกคล้ายๆกันครับไอ้พวกขนส่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไปอยู่ข้างนอกเนี่ยน่าจะดีกว่า
ครับ อืม อืมฮึ
นะฮะเอกมัยเนี่ยจริงๆเห็นไหมครับมันไม่ตอบโจทย์แล้วแค่ย้ายไปหน่อยเนี่ยนะครับย้ายออกไปทางสุขุมวิทหน่อยเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์นะครับเหมือนถ้ามาฝั่งภาคใต้เองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาตรงปิ่นเกล้าผมว่าย้ายออกไปหน่อยหมอชิตเองเหมือนกันครับจริงๆแล้วเนี่ยจะทำให้เขาเข้ามาทำไมจริงๆเราอยู่แถบเส้นเขาเรียกว่าดอนเมืองอะไรต่างๆรังสิตต่างๆก็ได้ครับ
ใช่ อ่าฮะ ครับ อืมฮึ ฮะ อ่า อ่าฮะ
แล้วใช้ feeder ที่จะเข้ามาใช้สายสีแดงที่จะเข้ามาแต่เราก็ต้อง
อืม อืม
subsidy ไอ้รถไฟฟ้าพวกนี้ให้ต้นทุนมันต่ำหน่อยนะฮะอาจจะ20
อืม
บาทหรืออะไรต่างๆคนถึงจะได้ใช้คือไม่จำเป็นจะต้องเอารถเข้ามาในเมือง
ครับ มาฮะ
นะฮะ เพราะปัจจุบันเนี่ยรถมันติดนะครับฟังก์ชันคือคนเดินทางจากต่างจังหวัดมาเสร็จปุ๊บต้องมาจอดแล้วเชื่อมนะฮะ
อืม ถูกฮะ ครับ อืม
คือปัจจุบันนี้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับใช้เวลาไม่นาน
อืมฮึ
แต่มาติดตรงรังสิตนี่แหละครับถ้ามองง่ายๆนะครับเกือบชั่วโมงหนึ่ง2
อืม อ่าฮะ
ชั่วโมงซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆมัน
ครับ
มันมีเวลาชัดเจนแน่นอน
อือฮึ
จะบอก20นาทีก็20นาทีไม่ต้องมายุ่งกับ
ใช่
รถยนต์ไม่ต้องมายุ่งกับมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องยุ่งกับอุบัติเหตุเพราะนั้นไอ้พวกนี้เราจะทำเป็นเหมือนมือไว้ข้างนอกเนี่ยนะฮะผมคิดว่าการออกแบบเมืองแบบนี้มันจะช่วยทำให้
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
เมืองมัน ดูสบายขึ้นนะครับดูไม่หนาแน่นโดยที่ไม่จำเป็น
อืม อือฮึ
ในมุมผมนะครับจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ ภาพความเปลี่ยนของเมืองเนี่ยผมว่าจาก 20 ปีที่แล้วหมอชิตนะครับ
ฮะ
หมอชิตสมัยก่อนถือว่าโอ้โหเข้มข้นสุดละนะฮะมีตลาดหมอชิตแต่ตอนนี้ลองไปดูนะครับบางกะปิพระราม
ครับ
9นะครับ
ฮะ
สุขุมวิททองหล่อนะครับหรือแม้กระทั่งฝั่ง
ฮะ อืม
บางบัวทองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับอืม
เวสเกตอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นเมืองหมดละ
อือฮึ
ขนาดเท่าหมอชิตเลย
ถูก
ในมุมผมนะ
อืม อะฮะ
ในมุมผมตอนนี้คือมันขนาดเดียวกันเลย
อืม
ห้างสรรพสินค้าคือถ้าเรามองง่ายๆ
ครับ
เรามองว่าคนจะไปใช้ mixed-use ห้างสรรพสินค้าจริงๆผมว่าตอนนี้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยคนไม่เข้าไป ไม่ใช้ห้างใจกลางเมืองแล้วเพราะตอนนี้ห้างกลางเมืองเต็มไปหมดนะครับคือ
อือฮึ ครับ
behavior เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราอย่าคิดว่าคนจะต้องเข้ามาสู่กลางเมืองอย่างเดียวนะผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ อืม อะฮะ
มันเลย เราต้องสร้าง feeder ที่มันเข้าถึงเขาได้เยอะๆมากกว่านะฮะไปกระจายเขาไว้ข้างนอกนะฮะแล้วใช้ feeder เชื่อมเข้ามานะฮะเพราะไม่งั้นเราจะมาติดกระจุกโดยที่ไม่จำเป็น
ครับ อืม อะฮะ อือฮึครับฮะเพราะฉะนั้นสุดท้ายฮะถ้าจะถามจากที่เราคุยกันอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับส่วนตัวอาจารย์คิดว่าควรหรือไม่ควรย้ายครับ
ในมุมผมเนี่ยหมอชิตหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ่า
ผมไม่ค่อยเห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอเคอืมนะ
นะครับคือมันจะเหนื่อยนะฮะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆการลงทุนความคุ้มค่านะครับแต่หมอชิต2เองเนี่ยผมก็คิดว่า
อ่า ครับ
ในระยะยาวในอนาคตเนี่ยนะครับ
อืม
ในมุมผมเองเนี่ยในฐานะนักวิชาการเนี่ยนะครับก็ต้องมีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น
อ่า
feeder ที่เชื่อมแต่ตัวหลักๆที่จะเข้ามาเยอะๆเนี่ย ผมคิดว่าคุณย้ายออกไปอีก
อืมครับ
อย่าเข้ามาอยู่ในเมือง
อ่าฮะ
นะครับคือเอาเฉพาะที่จำเป็นไม่จำเป็นต้อง ยกตัวอย่างนี้มันมีรถเมล์ประมาณ รถโดยสารประจำทางประมาณ100คันเนี่ย
อ่าฮะ
เอามาสัก20คันได้ไหม
ฮะ
ให้มันรวมๆไป80คันที่ไม่จำเป็นอ่ะอยู่ข้างนอกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ครับ อืม
มันจะเห็นได้ว่า มันสะดวกสบายได้มากขึ้นครับมันจะไม่กระจุกตัวกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าหมอชิต2ณปัจจุบันเนี้ยมันรองรับได้สัก10 ปี
ครับ อืม อืม อืมอืม
แต่ในอนาคตมันอาจจะ ก่อให้เกิดปัญหาเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะเพียงพอนะครับ
อ่าฮะ ครับฮะเอาละ
แต่หมอชิตหนึ่งเนี้ยก็คง เห็นแล้วล่ะว่ามันคงไม่ ค่อยพอเท่าไหร่
อ่าฮะ
นะครับ
อืมครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรประพัทธ์พงษ์อุปลานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยนวัตกรรมเมืองอัจฉริยะของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ ก็คงเห็นแล้วนะครับนั่นคือในมุมมองของนักวิชาการด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าว่างๆนะฮะท่านผู้ชมลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะเอาว่างจริงๆนะฮะลองไปขับรถผ่านแถวหมอชิตเก่าดูนะฮะเอาวันทำงานนะครับวันที่เขาไปต่อทะเบียนรถกันนะฮะแล้วก็ลองไปขับรถแถวหมอชิต2ดูนะครับฮะแล้วเราก็จะเห็นครับว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันแล้วโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งมุมมองจากนักวิชาการก็ดีในเชิงทางสังคมสิ่งแวดล้อมผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจทางอนาคตและต้องไม่ลืมนะครับโควิด
ครับ
-19 เนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตและพฤติกรรมของการทำงานอยู่บ้านหรือแม้แต่การขับรถขับลาหรือแม้แต่การเดินทางอย่างสิ้นเชิงต่อให้โควิดหายความคุ้นเคยคุ้นชินของคนในช่วงปี 2 ปีนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนั้นแล้วจริงๆก็คงต้องคิดรอบด้านกันหน่อยนะครับวันนี้หมดเวลาครับสำหรับคุยกับบัญชาในเพจของ Mr. Bun นะครับชมย้อนหลังได้ทุกช่องทางของเรานะครับ www.mrban.com นี่คือเว็บไซต์มาที่เพจ Facebook ของเราก็คือ Facebook Mr. Bun นะครับนอกจากนี้ฟังพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้นะฮะเพียงแค่มีแอปพลิเคชันบนมือถือของคุณ2ตัวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับคือ Spotify กับ Podbean แล้วก็ใส่คำค้นหาว่า Mr. Bun สะกดได้ถูกด้วยนะครับ MISTERBAN ครับทั้งหมดนี้ก็คือช่องทางที่เตรียมไว้หมดเกือบลืมอีกหนึ่งฮะ YouTube Mr. Bun นะครับ YouTube Mr. Bun ก็เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยรับรองได้ครับว่าเตือนชัดเจนมากกว่า Mark Zuckerberg เตือน Facebook อีกนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเพจของ Mr. Bun นะครับในช่วงของ BTimes กันนะครับกับในช่วงของคุยกับบัญชากันนะฮะทำหลายช่วงก็อย่างเงี้ยงงนะครับเอาละครับติดตามกันหน่อยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ